เคสนี้นะครับพี่บีนะเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามครับบ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่เองครับติดต่อผ่านไลน์ส่วนตัวทศมานะบอกว่าน้องทศครับพี่บีทเห็นรถคันหนึ่งนะก็คือรถคันนี้แหละพี่แคปหน้าจอมาจากเพจ Facebook เรานะบอกว่าอยากได้รถคันนี้เอาผมถามเนี่ยหูจักสามเหลี่ยมออโต้เข้าจากช่องทางไหนพี่
อ๋อทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube อะครับติดตามมาโดนแล้วครับ
ดูเพจ Facebook มานะครับ
เข้าดูในอะไรในเพจก่อนนะครับ เข้าไปส่องดูแต่ชอบเลย เห็นป้ายทะเบียนนะครับ ตอนแรก หาเลย
เราเป็นยังไงพี่หลังจากเบิ้งในรูปแล้วมาเบิ้งตัวจริงเป็นไงครับพี่
มาดูเลย อ๋อ ก็ชอบอะครับ ชอบมากเลยครับ
คันนี้ครับต้องบอกว่าได้โปรโมชั่นออกรถ0 บาทนะพี่
พี่ดาวครับผม
เอาอีหยังมาแลกพี่มันนี่เห็นถือมาแต่เสาเลยครับ
อ๋อต้นไม้ครับหาต้นครับ
ต้นไม้5ต้นครับโปรโมชั่นต้นกล้าแลกดาวนะครับนี่พี่
ประทับใจน้องๆมากครับ ดูแลดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่
เซล โทษนะครับ ดูแลดีมากครับติดตามตลอด
คะแนนเต็ม 10 ให้จักคะแนนดีครับพี่
อ๋อให้จักลอยครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับครับเอาอาชีพเกษตรกรนะพี่นะไม่ต้องดาวนะเคสนี้นะพี่บีทเอาต้นกล้านะตามโปรโมชั่นแล้วครับต้นกล้าแลกดาว5ต้นนะแลกได้ 50,000 บาทครับก็จัดเป็นที่เรียบร้อยครับออกรถ0 บาทด้วยพี่คันนี้นะเงินจองมา 1,000 ผมคืนให้ด้วยนะครับผมนะสนใจครับรถสวยๆแบบนี้ติดต่อผมได้ที่เบอร์ 094-916-4764 ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าต้องทศสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ